สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้ครับเป็นการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 ของชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับ เรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของการงานของชาวลัคนาและราศีเมษนะครับใน EP นี้นะครับใครที่ทราบว่าตัวเองเป็นชาวลัคนาเมษก็สามารถดูในรูปแบบลัคนาได้เลยส่วนใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรแต่ทราบว่าตัวเองเป็นชาวราศีเมษก็สามารถดูในรูปแบบของราศีได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับความแม่นยำของการพยากรณ์ลัคนาจะมีผลมากกว่าราศีครับโดยลัคนาจะมีผลตั้งแต่ 70% ขึ้นไปส่วนราศีจะมีผลประมาณ 40% ขึ้นไปนั่นเองครับสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีเมษในเรื่องการงานนะครับท่านมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนาะดาวพระเสาร์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับยังคงอยู่ที่เรือนภพโชคลาภนะครับหรือว่าอยู่ที่ราศีกุมนะครับเป็นเรือนของโชคลาภชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีโชคดีในเรื่องการงานนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการจะลงทุนนะครับต้องการจะมีกำไรจากการค้าขายซึ่งจะค้าขายดีมากแล้วก็มีโชคในเรื่องการเงินการงานเข้ามาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีเมษนะครับได้แก่ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารในช่วงของต้นเดือนนะครับจะอยู่ที่เรือนภพปัตตนิหรือว่าที่เรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองครับทำให้ช่วงนี้ถือว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามหรือว่าการทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับค่อนข้างดีเลยแต่ว่าดาวพระอังคารมาอยู่ที่เรือนคู่ครองนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ไม่ดีนั่นก็คือมาตรฐานประนั่นเองครับประคือความไม่มั่นคงนะครับตรงข้ามกับเกษตรที่แปลว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นการทำงานครั้งนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเนาะแต่ก็อาจจะค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนดอนในเรื่องของโชคการงานที่มาจากเพศตรงข้ามหรือว่าการทำงานแบบมีหุ้นส่วนนั่นเองครับทีนี้นะครับหลังจากในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาและชาวราศีเมษจะย้ายมาอยู่ที่ลัคนาราศีพิจิกหรือว่าที่เรือนภพมรณะนะครับชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลนะครับใครที่ต้องการจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศในช่วงนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับสามารถทำได้ไปได้นะครับแต่อาจจะมีในเรื่องของดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนบริวารย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะครับ1กับ3นะครับ1เนี่ยคือดาวพระอาทิตย์นะครับ3เนี่ยคือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนบริวารพอย้ายมาตกมรณะแล้วอยู่กับดาวพระอังคารเป็นคู่ศัตรูกันทำให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับใครที่ทำงานเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับมีเกณฑ์ลูกน้องจะลาออกมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานนะครับเรื่องของโครงสร้างบุตรบริวารส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับก็ต้องระมัดระวังจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่าจ้องจะแทงข้างหลังนะครับหรืออาจจะมีการต้องต่อสู้แข่งขันกัน ในเรื่องงานเข้ามาแต่ยังไงในช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเรื่องของบุตรบริวารไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะนะครับในเรื่องของการงานนั้นนะครับผมมองว่าดาวการงานอยู่ในเรือนภพที่ดีนะครับแล้วก็กลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วทำให้งานของท่านก็จะมีความคืบหน้าความสำเร็จในด้านการเงินการค้าขายก็จะค้าขายดีมากเหมาะแก่การลงทุนนะครับเพียงแค่ดาวประจำตัวท่านนั้นไปอยู่ในเรือนภพที่ไม่ดีนะครับถึงแม้ว่าในช่วงวันที่1นะไปจนถึงวันที่15จะมาอยู่ที่เรือนภพปัตตานีก็ตามแต่ว่าดาวพระอังคารนั้นเป็นประตรงข้ามกับเกษตรเกษตรคือความมั่นคงประคือความไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นจิตใจของท่านอาจจะรู้สึกว้าวุ่นกุ้มใจนะครับรู้สึกมีความไม่ค่อยเชื่อมั่นในตนเองเท่าไหร่เนาะแต่ยังไงผมอยากให้กำลังใจนะครับดาวการงานท่านคือดาวพระเสาร์เดินดีแล้วทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยให้กำลังใจทุกท่านแต่อาจจะโดนเบียดเบียนนะครับจากดาวพระอาทิตย์บ้างก็เลยอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาขัดขวางบ้างนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 15 พฤศจิกายนดาวประจำตัวจะไปตกมรณะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเกิดขาดความมั่นใจนะครับเกิดความรู้สึกหงุดหงิดใจอย่าตัดสินใจอะไรโดยใช้อารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวจะทำให้สิ่งที่ท่านสร้างมาทำมานั้นพังทลายลงไปนั่นเองครับส่วนในเรื่องการเงินนะครับเป็นดาวพระศุกร์เนาะพระศุกร์คือเลข6นะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่3จะอยู่ที่เรือนลัคนาราศีสิงห์หรือว่าที่เรือนภพปุตตะนะครับก็ถือว่าการเงินช่วงนี้ยังคงดีเพราะดาวการเงินนั้นนะครับเขาเรียกว่าทำมุมตีโกนส่องแสงถึงลัคนานะครับก็เลยอาจจะมีโชคในเรื่องเงินนะครับเข้ามาค่อนข้างดีเลยแต่บังเอิญว่าดาวพระศุกร์นั้นนะครับเจอดาวพระเสาร์เล็งมาจากเรือนภพลาภะหรือว่าที่เรือนลัคนาราศีกุมนะครับ6กับ7เล็งกันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ผัดพรากนะครับทำให้ชาวราศีเมษมักจะสูญเสียเงินไปกับบุตรบริวารระวังคนที่มีอายุน้อยกว่ามาหลอกให้ลงทุนนะครับมาหลอกให้ทำนั่นทำนี่แล้วจะสูญเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับแต่หลังจากวันที่3พฤศจิกายนนะครับดาวพระศุกร์จะย้ายมาอยู่ที่เรือนลัคนาราศีกันหรือว่าที่เรือนภพอรินะครับยิ่งตอกย้ำว่าชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะครับจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ข้อดีคือดาวพระศุกร์นั้นเป็นนิจนะครับนิจคือดาวอ่อนแรงเพราะฉะนั้นการเสียเงินของท่านก็ทำให้เสียเงินแบบก้อนไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้นิดนึงนะครับยังไงผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เนาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับเข้ามาง่ายแต่ก็ออกไปง่ายนั่นเองนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับให้ไปทำบุญเรื่องการชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆนะครับแล้วจะดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่ที่เรือนภพวินาศหรือว่าอยู่ที่เรือนลัคนาราศีมีนนะครับดาวพระราหูคือเลข8เห็นไหม ดาวพระราหูไปตกวินาศนะครับดาวโชคลาภตกวินาศดาวการเงินตกอริและเลงกันนะครับเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนั่นเองนะครับยังไงไปแก้ดวงนิดนึงนะครับเรื่องการทำบุญชำระหนี้สงฆ์แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายและดีขึ้นนะครับแต่ข้อดีนะครับฟังดูเหมือนจะร้ายแต่มันก็มีความร้ายนะครับแต่ในความร้ายมันก็มีความโชคดีเพราะดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานนั้นมาอยู่เรือนโชคลาภนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหากหวังพึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคการเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะแต่จะมาจากการที่ท่านนั้นตรากตรำทำงานนะครับจากการที่ท่านนั้นสู้ชีวิตหรือว่างานที่ท่านทำนั่นแหละนะครับเป็นสิ่งดีเลยที่จะได้มาซึ่งโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับยังไงชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องการเงินขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยละกันนะครับทีนี้มาสู่ในเรื่องของความรักกันบ้างดาวความรักนั้นเป็นดาวพระศุกร์เหมือนกันกับดาวการงานเลยเพราะฉะนั้นนะครับก็เหมือนกันเลยกับเรื่องของความรักนะครับความรักถ้าเกิดมองกันตามตรงนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยมาอยู่เรือนปุตตะทำมุมตีโกนถึงลัคนาเนาะก็มีเกณฑ์ดีนั่นแหละแต่บังเอิญว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เล็งกันเป็นคู่ผัดพลากทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยจะทุกข์ใจในเรื่องของความรักได้ง่ายนะครับระวังคนมาหลอกให้เสียใจระวังคนมาหลอกให้ดีใจสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จากไปนะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของวันที่3พฤศจิกายนดาวความรักจะโคจรไปตกอริแล้วนะครับในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องทุกข์ใจช้ำใจเกี่ยวกับความรักค่อนข้างเยอะเลยเนาะแถมดาวพระศุกร์เจอดาวพระราหูเล็งมาจากเรือนภพวินาศนะครับเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะครับอย่าไปเผลอใจรักใครแบบง่ายๆไม่เช่นนั้นก็จะช้ำใจแบบง่ายๆเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะนะครับผมชาวลัคนาและชาวราศีเมษเดือนนี้เป็นเดือนที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องงานครับส่วนเรื่องการเงินก็จะมีเข้ามาบ้างส่วนเรื่องความรักนั้นยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคนโสดส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วให้ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินค่าใช้จ่ายจะเยอะนะครับจนสุดท้ายแล้วท่านจะมาทะเลาะกันในทีหลังได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นสรุปคำพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาและชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก่อนจากกันอย่าลืมนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพยากรณ์ดวงชะตาของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ